สะพานไปนะครับ ขับออกมาแล้ว
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะตอนนี้
ใส่รองเท้าเดินได้ตามอัธยาศัยนะครับต้องการปล่อยปลาก็แวะได้
มะลิก็อยู่ที่
ห้องน้ำนะครับ
หน้าพระองค์พระประธานพรนะคะ
อยู่ด้านหลังจุดบริการดอกไม้มาลัยนะครับตรงกอไผ่หลังคาสีแดงนะครับ
อยู่ตรงบริเวณ หน้าวังนาคินคำชะโนดนะคะ
ห้องน้ำ
คุณผู้ชมคะ
ปล่อยปลาตะเวนก็อยู่ด้านข้างนะครับ
วันนี้มะลิจะมา กราบปู่กับย่านะคะ ที่คำชะโนดนะคะ แต่ว่าก่อนที่มะลิจะเข้าไปขอพรขอโชคขอลาภกับปู่ย่านะคะ แต่มะลิจะขอ กราบพระนะคะ ปางประธานพรนะคะ ที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าคำชะโนดก่อนนะคะ คุณผู้ชมคะ
นะครับ
คุณผู้ชมก็ขอพรได้นะคะ คุณผู้ชมคะ ก็ขอความเป็นสิริมงคลนะคะ ให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ วันนี้ก็ เพิ่งเดินทางมาถึงนะคะ
ไปค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบปู่กับย่าด้านในกันนะคะ
ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปนะคะ มาขอพรกับปู่ย่านะคะ คุณผู้ชมคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะแก่ตัวเองนะคะ
ขอโชคขอลาภให้กับทุกท่านด้วยนะคะ
วันนี้นะคะญาติธรรมก็เดินทางมากับปู่ย่าเยอะนะคะ คุณผู้ชมคะ เป็นวันหยุดนะคะ วันนี้ เป็นวันศุกร์วันหยุดชดเชยวันสงกรานต์นะคะ วันนี้ก็ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าไปขอพรปู่กับย่าอยู่ด้านในนะคะ นี้เราจะข้าม เข้าไปตรงดินแดนของปู่ย่าแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะ หลายคนมีความเชื่อนะคะว่า ถ้าเราข้ามตรงสะพานตรงนี้นะคะ ก็คือเข้าไปตรงเมืองบาดาลนะคะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
กำลังจะทำพิธีขอพรปู่กับย่านะคะ คุณผู้ชมก็อธิษฐานจิตไปกับมะลิได้เลยนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอพรปู่ย่าพร้อมกันนะคะคุณผู้ชมคะ
กล่าวคำบูชาตามนะครับกายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรี
วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชม
ปูเชมิ
ิ กายวาจาจิตต
อายวาจาจิตตัง
ัง อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชม
ปูเชมิ
ิ ลูกหลานญาติธรรมพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เดินทางมาพึ่งบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่าให้ช่วยเหลือวันนี้มีเรื่องอันใดมีเหตุอันใดหรือจะบนบานศาลกล่าวเรื่องอะไรให้คุณพ่อคุณแม่ลูกหลานยกเครื่องสักการะดอกไม้พวงมาลัยบายศรีขึ้นแล้วอธิษฐานขอต่อพ่อปู่แม่ย่าทุกท่านทุกคนพร้อมเพรียงกันเลย ขอเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ยมาหอดมาถึง สาธุสาธุสาธุพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีคงคาเสด็จปู่เสด็จย่าลูกหลานคุณพ่อคุณแม่ได้นำพวงมาลัยบายศรีพญานาคพร้อมด้วยปัจจัยน้ำเขียวน้ำแดงผลไม้ไก่ต้มมาถวายเพื่อขอพรให้ท่านปู่ท่านย่าช่วยเหลือวันนี้ขอท่านปู่ท่านย่าจงรับเครื่องถวายจากลูกจากหลานเมื่อรับแล้วขอพ่อปู่แม่ย่าโปรดเมตตาประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์ให้ลูกให้หลานทุกท่านทุกคนขอครอบครัวที่เดินทางมาสักการะกราบไหว้วันนี้ได้หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยให้มีโชคลาภเงินทองเข้ามาให้หมดปัญหาอยู่ในบ้านเดินทางกลับทุกท่านทุกคนก็ขอให้มีความปลอดภัยไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดราชการงานค้าขายก็ขอให้พี่น้องซื้อง่ายขายคล่องผลกำไรขอเพิ่มขึ้นมากมายเนืองนองข้าวของก็ขอให้บ้างมีขอให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านทุกคนขอให้ลูกให้หลานได้สมหวังดังที่ลูกหลานได้ตั้งจิตและอธิษฐานเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
สา
อ่ะถวายเลยครับ ดอกไม้พวงมาลัยหมากผู้บริพานใบสีถวายจุดนี้จุดนี้ทั้งหมดได้พี่น้องเด้อเป็นร่วมบริจาคย้อนตู้บริจาคก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
นะ อีแม่เอ้ยเขาถวายในบาทนี่เออสองโต๊ะว่างได้เบิดเด้อโต๊ะพุ่นก็ว่างได้
ร่วมบริจาคย้อนตู้ได้พี่น้อง
เออโต๊ะนี่ก็ว่างได้ห
เอากัลับนะครับกลับครับ
นหน้าออกไปอีพอหันหน้าออกไปหาเฮา
บายสีเอาปัจจัยลงตู้
เออ อยากร่วมทำบุญลงตู้บริจาคผู้ใดสิลากลับยกมาเด้อ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็จะไปตรง ตรงจุดตรงต้นมะเดื่อนะคะ หลายท่านมา กราบขอพรปู่ย่านะคะ แล้วก็ มาขอโชคขอลาภอยู่ตรงบริเวณจุดนี้นะคะ หลายท่านก็มีโชคมีลาภนะคะ แต่วันนี้ก็จะพาคุณผู้ชม ไปส่องต้นไม้นะคะ ที่อยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ เป็นจุดที่ขอโชคขอลาภนะคะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเรากราบปู่กับย่ากันก่อนนะคะ
เป็นบ่อยากให้นั่งครับ โทษนะครับ ป้องกันตัวเจ้าของ คนหลายครับ เขายืนได้อยู่หรอกครับ ให้ครับโรคหายแล้วก่อนเขาก็นั่งคือเก่า
เดี๋ยวมารีจะพาคุณผู้ชม ไปชมตรง จุดต้นไม้นะคะ ต้นมะเดื่อที่ หลายท่านก็มาส่องมาขอโชคขอลาภตรงจุดนี้นะคะ เดี๋ยวมารีก็จะขอปู่กับย่าตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้คุณผู้ชมได้พิจารณาดูนะคะ ว่าจะเห็นเป็นตัวไหนไหมนะคะ เพราะว่า หลายตาหลายมุมมองนะคะ ก็อาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมคะ ถ้ามาเห็นมะลิเห็นชัดเจนตรงไหนก็เดี๋ยวจะวงกลมให้คุณผู้ชมได้ดูนะ คุณผู้ชมคะตอนนี้มะลิก็เห็นเป็นเลขแปดกับเลขห้านะคะ หรือว่าจะเป็นเลขสามกับเลขห้านะก็ได้นะคะ แต่มะลิก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าคุณผู้ชมจะเห็นเป็นตัวไหนนะคะ แต่ว่าถ้าแปดกับห้านี้ก็ตรงกับเลขที่ปู่สำนักสงฆ์อภัยวันเขียนอักขระยันต์บนกระเป๋านะคะ ก็ให้คุณผู้ชมได้ดูพิจารณาไปเรื่อยๆนะคะ หลายท่านอาจจะตาดีนะคะ ได้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ งวดวันที่ สิบหก กันยา สองห้าหกสาม นะคะ วันนี้เราก็มากราบขอพรปู่ย่าแล้วก็มาเอาโชคเอาลาภด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอเผื่อคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้คุณผู้ชมที่รับชมมีโชคทุกท่านนะคะ คุณผู้ชมคะตรงบริเวณนี้มันก็เหมือนจะเป็นตัวเลขที่ซ้อนกันอยู่นะคะ ตอนนี้มะลิเห็นแปดแปดห้านะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมจะเห็นเป็นตัวไหนไหมนะคะ คุณผู้ชมคะก่อนกลับมะลิก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมนางรำที่รำถวายปู่ย่านะคะ สวยงามมากนะคะคุณผู้ชมคะ หลายคนหลายท่านนะคะที่เดินทางมาที่นี่นะคะ มาคำชะโนดแล้วมีโชคมีลาภนะคะ ก็จะมารำถวายปู่ย่านะคะ ก็ให้คุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับมะลิด้วยนะคะ